أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته อัลฮัมดุลิลละห์ครับกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งในรายการตัฟซีรฺ อิบนิ กะษีร นะครับพี่น้องครับเรายังอยู่ใน อายะที่111นะครับนะ110นะยังไม่ขึ้น111อยู่ที่110ของซูเราะตุลบะเกาะเราะห์อยู่ นะครับซึ่งท่านอิหม่ามอิบนุกะซีรเนี่ยนะเราถ้าพี่น้องติดตามรายการเนี่ยพี่น้องก็จะทราบว่า ระหว่างที่เราอธิบายอายะนี้อยู่นะครับท่านอิหม่ามอิบนุกะซีรก็จะไปยกอีกอายะหนึ่งในซูเราะห์อื่นเนี่ยที่มันมีความหมายคล้ายเคียงกัน นะใกล้เคียงกันหรือมีความหมายที่มาอธิบายให้มันกระจ่างขึ้นนะท่านก็จะยกมาแบบสม่ำเสมอ นี่แสดงถึงอะไรถึงความรู้ของ ท่านอิหม่ามอิบนุกะซีรที่ว่าท่านมีความรู้ นะครับมากมาย นะมีความรู้อย่างไรครบถ้วนนะแล้วก็สามารถที่จะเอาอะไรเอามาบูรณาการมาเป็นคำอธิบายได้ นะครับไม่ใช่ว่าอะไรนึกเอาเองนะเหมือนกับอะไรกลุ่มบางกลุ่มที่เขาสอนกันนะท่านอาวุโสว่าท่านอาวุโสว่าอย่างนั้นท่านอาวุโสว่าอย่างนี้สุดแล้วถามว่าอาวุโสเนี่ยใคร บอกชื่อไม่ได้ นะครับไม่ได้เอามาจากรอซูลไม่ได้เอามาจากบรรดาซอฮาบะห์นะครับแต่ตัฟซีรของอิบนุกะซีรเนี่ยนะก็จะอ้างเสมอว่าเอามาจากซอฮาบะห์ท่านนั้นท่านนี้และซอฮาบะห์ท่านนี้ได้ยินมาจากท่านนบีว่าอย่างนั้นอย่างนี้นะครับนี่ก็จะเอามาอธิบายตลอดนะครับเหมือนกันอายะนี้ก็เหมือนกันนะครับในขณะที่ท่าน อิบนุกะซีรนะครับอิหม่ามอิบนุกะซีรยกอะไร ยกอายะที่บอกว่าอะกีมุศศอลาตะวะอาตุซซะกาตะวะมาตุกอดิมูลิอันฟุซิกุมมินคอยรินตะยุดูฮุอินดัลลอฮ์เนี่ยท่านก็ยกเอาอายะนะครับ52จากซูเราะห์กอฟิรมาว่ายังไงยามาลายันฟะอุซซอลิมีนะมะซิเราะตุฮุม วะละฮุมุลละนะตุวะละฮุมซูอุดดาร นะครับในอะไรในมุมของคนที่ทำชั่วทำเลว นะครับ ในมุมของคนที่ทำชั่วทำเลวเนี่ยในอายะ2ซูเราะตุลบะเกาะเราะห์บอกว่าอะไรนะอะไรที่เป็นความดีก็จะไปพบที่อัลลอฮ์วะมาตุกอดิมูลิอันฟุซิกุมมินคอยรินตะญิดูฮุอินดัลลอฮ์แต่แล้วท่านอิหม่ามอิบนุกะซีรบอกว่าไม่ใช่แค่ความดีหรอกนะที่จะไปเจอที่อัลลอฮ์ นะครับถ้าเราทำเลวเราทำชั่วเราทำความผิดเอาไว้เจอเหมือนกันไหม คำตอบคือเจอเหมือนกันนะครับอยู่ในอะไรซูเราะกอฟิรนะครับบอกว่าเยามาลายันฟาอุซซอลิมีนะมาซิรอตุฮุม วันนั้น วันที่อะไรวันกิยามะห์ที่ การแก้ตัวของอะไรของบรรดาผู้อาธรรมทั้งหลายนั้นไม่ได้ยังประโยชน์ให้เขาเลยนะไม่มีประโยชน์ใดๆเลยจะไปแก้ตัวจะไปอ้างโอ้โหที่ฉันทำไปเนี่ยนะเพราะฉันโดนหลอก ไอ้ที่ฉันทำไปวันนั้นนะเพราะโต๊ะครูคนนี้มาบอกอ้างไม่ได้พี่น้อง นะถึงวันที่อัลลอฮ์ตัดสินแล้วอ้างไม่ได้ทำไมละอ้างไม่ได้ก็คนที่เขาบอก ถึงความถูกต้องนะมีแต่เราไม่เชื่อ นะ แล้วแต่เฮ้ยอย่างนี้ก็ปู่ย่าตายายตกนรกหมดสิเราจะเถียงออกทำนองนี้แหละ นะครับเฮ้ยถ้าอย่างนั้นเราทำอย่างนี้ไม่ได้ทำไมละบ้านนู้นน่ะลูกอิหมัมนะเขาทำแล้วนะเขายังทำกันอยู่เลยเนี่ยเราจะไปอ้างนู่นอ้างนี่ตอนเราจะทำในโลกดุนยานี้ แต่ไปถึงวันอาคีเราะห์แล้วอัลลอฮ์บอกเลยว่าอะไรไม่ยังประโยชน์ใดๆคำกล่าวอ้างต่างๆก็คือจะไม่อ้างว่าไอ้ที่ฉันทำวันนั้นน่ะนะฉันทำตามเมียตัวอิหมัมฉันเห็นเมียตัวอิหมัมแต่งตัวอย่างนี้ทำอย่างนี้ฉันก็เลยแต่งตัวอย่างนั้นมั่งเพราะเห็นว่าเขาเป็นเมียตัวอิหมัม นะไอ้ที่ฉันซื้อหวยเนี่ยนะฉันเห็นอิหมัมซื้อเองเลยฉันก็เลยซื้อบ้างว่าอิหมัมบอกว่าช่วยรัฐบาลไม่เป็นอะไรวันนั้นเราจะไปอ้างยังไงก็ฟังไม่ขึ้น อ้างยังไงอัลลอฮ์ก็ไม่รับเนี่ยถามว่าใครบอกล่ะก็อัลลอฮ์แหละบอกไว้ว่าอะไรยามาลายัมฟาอุซอลิมีนะมาซิรอตุฮุมนะการแก้ตัวของบรรดาผู้ที่อาธรรมนั้นในวันกิยามะห์นั้นไม่มีประโยชน์ใดๆวะลาฮุมุลลานะตุ และเขาจะได้รับการสาปแช่ง นะครับวะลาฮุมซูอุดดาและเขาจะอยู่ในที่พำนักที่อะไรที่เลวทรามยิ่ง นะว่าถึงวันกิยามะห์แล้วตายแล้ว นะ จะบ่นไปก็ไม่มีใครมาช่วยจะแก้ตัวยังไงก็ไม่ได้จะเอาอะไรในอายะอื่นๆบอกไว้แม้แต่ นะวันนั้นน่ะความที่จะเอาตัวรอดนะพี่น้องเห็นอาซาบของอัลลอฮ์มันรุนแรงอยากจะเอาตัวรอดเอาลูกเอาเมียเอาครอบครัวเอาใครก็ได้มาอะไรมารับโทษแทนนะเอา นะ อย่างนั้นเลย นะจะเอาใครมาไถ่โทษเอาหมดแหละไม่มีความรักให้ใครแล้วนั้นรักตัวเองอย่างเดียวแล้วคือยังไงก็ขอให้ฉันรอดเถอะ นะแต่วันเนี้ยนะเวลาเขามาบอกอะไรเราไม่ฟัง เวลามีคนมาบอกว่าทำไอ้นี่ไม่ได้นะนบีไม่ทำอย่าทำนะทำไปมันก็จะทำให้ผลบุญเนี่ยไม่ได้ เราก็จะไปเถียงว่านบีไม่ทำทำไมจะทำไม่ได้ นะทำไมล่ะถ้าทำไม่ได้จริงนะโต๊ะวังโต๊ะกีโต๊ะแชร์อะไรก็ตกนรกหมดสินะเราจะเอาคนหลักต่างๆในอดีตมาอ้างนะถ้าเขาไม่รู้ ไม่มีใครมาบอกเขา อัลลอฮ์อภัยให้เขานะ แต่ไอเราเนี่ยโอ้โหเขาบอกไม่รู้จะบอกยังไงทีวี 4-5 ช่องนี่บอกปันเปล่าเปล่าเปล่า พวกวะฮาบี นะจะไปฟังมาทำไมนะอย่างเงี้ยเสร็จแล้วเมื่อถึงวันนั้น นะเมื่ออะไรเห็น บั้นปลายตัวเองนะการลงโทษที่อัลลอฮ์เตรียมไว้ เห็นแล้วก็อะไรแทบอยากจะเอาลูกตัวเองมาแลกเอาลูกเอาไปได้ไหมแล้วฉันรอดเนี่ยนะฉันยอมยกลูกให้เลยนะจะเอาตัวเองรอดอย่างเดียวนะครับไอ้ลูกก็เหมือนกันลูกก็จ้องเอาย่อลงนรกแทนได้เอาเลยนะแต่ทั้งหมดไม่ได้วันนั้นถ้าหาใครมาแทนที่ตัวเองไม่ได้ทุกคนต้องรับผิดชอบในสิ่งที่ตัวเองกระทำอยู่นะครับเพราะฉะนั้นนะยามาลายัมฟาอุซอลิมีนะมะซิเราะตุฮุมวะละฮุมุลละนะตุวะละฮุมซูอุดดาร วะลิฮาซากอละตะอาลาอินนัลลอฮะบิมาตะมะลูนะบะซีรเพราะฉะนั้นอัลลอฮ์ท่านอิหม่ามอิบนุกะซีรบอกว่าเพราะฉะนั้นอัลลอฮ์จึงลงท้ายอายะนี้ว่าอินนัลลอฮะบิมาตะมะลูนะบะซีรยะนีอันนะฮูตะอาลาลายัฆฟิรุ อันอามัลิอามิลิน นะ ที่ว่าอินนัลลอฮะบิมาตะมะลูนะบะซีรแท้จริงอัลลอฮ์นั้นนะทรงเห็น สิ่งที่พวกท่านทั้งหลายทำหมายความว่าอัลลอฮ์นั้นบอกอัลลอฮ์ทรงเห็นแปลว่าอัลลอฮ์ไม่ได้หลงลืมอัลลอฮ์ไม่ลืมหรอกนะ วันนี้ทำอะไรไว้ถึงวันกิยามะห์อัลลอฮ์จะเอามาดูให้หมด นะครับอัลลอฮ์ไม่ได้หลงลืม ไม่ได้เผลอ นะครับอัมมาอันอามาลิอามิลินจากการงานของใครก็แล้วแต่วะลายูดีอุลาไดฮิแล้วก็จะไม่ทำหายด้วย นะซาวาอุนกานะคอยรอนเอาชัรรอนไม่ว่ามันจะเป็น ความดีหรือความเลวก็ตาม นะครับถ้ามันเป็นความดีนะอัลลอฮ์เราก็ยิ้มละสินะอัลลอฮ์เอาความดีมาไปทำนั่นไว้ไปทำนี่ไว้นะซึ่งเป็นความดี นะวันไหนวันกิยามะห์อัลลอฮ์ไปหาไปเอามาหมดเลยนะบันทึกไว้เรียบร้อยเอามาให้เราดูอันนี้คือความดีเราเห็นแล้วก็ยิ้มนะดีใจแต่ถ้ามันเป็นความชั่วล่ะ โอ้โหอุตส่าห์ไปแอบทำไว้ไม่มีใครรู้ นะครับแล้วก็อะไร ไม่ได้ขออิสติฆฟารไม่ได้ขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์อัลลอฮ์ก็ ยังไม่ได้ให้อภัยอัลลอฮ์จะเอามาให้เห็นให้หมดเลย นะความเลวของเราต่างๆที่เราเคยไปทำไว้กับคนนั้นคนนี้ไปทำลับหลังไปทำต่อหน้าไปนินทาเขาไว้อะไรต่ออะไรเอามาให้หมด นะอันนี้แหละไอ้ตรงนี้เนี่ยที่เราจะไม่อยากเห็น นะเราไม่อยากจะเห็นเลยความชั่วร้ายของตัวเราเองเนี่ยแหละพี่น้อง นะครับว่าเพราะเราทำไว้เพราะฉะนั้นวันนี้เรายังมีโอกาส นะครับยังมีโอกาสที่จะอะไรไปขอโทษของคนที่อะไรเราได้ไปล่วงเกินเขาเอาไว้ นะถ้าไม่กล้าบอกตรงๆนะก็ไปบอกอ้อมๆก็ได้ นะครับบอกว่าขอโทษนะหรืออะไรถ้าเราเคยละเมิดเขาโดยการอะไรนะเอาทรัพย์สินของเขามาเราก็เอาทรัพย์สินไปคืนเขาซะ นะครับแต่ไปคืนแล้วก็เขินจะไปบอกเขาตรงๆว่าโอ้โหวจีนะเมื่อ10 ปีที่แล้วฉันมาขโมยมะม่วงวจีไปเท่านั้นเท่านี้นะมันจะเขินทำไงล่ะก็ซื้อมะม่วงไปคืนเขานั่นแหละแต่ก็บอกว่าอะไรเนี่ยฉันเอามะม่วงมาฝาก นะตีเนียนๆไปนะครับเพื่อ คืนของที่เราไปเอาของเขามาโดยอธรรมเนี่ยคืนไปให้หมด นะเพื่อที่ว่ามันจะได้ไม่ติดตัวเราไปถึงวันกิยามะห์ นะครับนะก็พยายามกันที่สุดพี่น้องขอมาอัพได้ถ้าบอกตรงๆได้นะครับก็บอกเข้าไปว่านะฉันเคยนะตอนสมัยยังเป็นวัยรุ่นฉันนี่ก็ทะลึ่งไปหน่อยนะมาขโมยไก่ขโมยเป็ดเขามั่งนะทอดแหได้เป็ดก็มาเต็มเลยนะเอาแหออกไป นะครับไปทอดเป็ดชาวบ้านเข้ามาแล้วก็เอามากินเอามาอะไรต่ออะไรกันนะครับมันก็มีอยู่วัยรุ่นนะครับก็อะไรก็ถึงเวลาก็อะไร ไปขอเขาซะ นะครับไปขอฮาลาลเขาซะหรือว่าจะซื้อเป็ดไปให้เขาหรือจะเอาสตังค์ไปใช้เขาวันนี้มีกินมีอยู่มีดีแล้วนะครับก็ทำดีกับเขานะครับไม่กล้าบอกเขายังไม่มีปัญญาเอาไปคืนเขาก็ไปทำดีกับเขาเยอะๆนะครับแล้วก็ขอมาอัพขออภัยเขานะครับเพื่อเขาจะให้อภัยเรานะครับแล้วก็ความผิดนั้นมันก็จะได้พ้นจากตัวเราไปนะครับนี่ก็คือวิธีการที่ควรจะทำก่อนที่วันกิยามะห์จะมาถึง พอแล้ววันกิยามะห์มาถึงแล้ว ไม่ได้แล้วสิคราวนี้ นะ จะต้องเอาความดีไปให้เขาแหละ นะครับความดีที่เราทำมานะครับไม่รู้เราทำมาเยอะขนาดไหนพอหรือเปล่าก็ไม่รู้กับบาปของตัวเองเนี่ยนะครับ เราก็ต้องอะไรเอาไปใช้เขาเอาไปคืนเขานะครับนี่เป็นเรื่องอะไรเรื่องของราวของคนที่ล้มละลายในวันกิยามะห์ซึ่งอันตรายมาก เพราะฉะนั้นพี่น้องอย่ารอให้ถึงวันกิยามะห์นะครับเพราะอัลลอฮ์บอกแล้วว่าอะไรอัลลอฮ์นั้นทรงเห็นทุกสิ่งทุกอย่างที่เราได้กระทำมานะครับทั้งอะไรทั้งความดีและก็ความชั่ว นะครับแล้วก็ท่านอิหม่ามอิบนุกะซีรก็อธิบายต่อไปว่านะครับอายะที่บอกว่าอินนัลลอฮะบิมาตามาลูนะบะซีรเนี่ยมันเป็นอะไรมันเป็นประโยคบอกเล่า นะอันนี้นะทางเรื่องไวยากรณ์หน่อย นะครับบอกว่าอะไรมันมาเป็นประโยคบอกเล่าฟะอินนะฟีฮิวะดันวะวะอีดันวะอัมรอนวะซะจรอแต่ในขณะเดียวกันไอ้ประโยคบอกเล่าที่ว่าอัลลอฮ์นั้นทรงเห็นนะ สิ่งที่พวกเจ้าทั้งหลายทำเนี่ยมันคือการสัญญาว่าจะตอบแทนแต่เป็นความดี วะวะอีดันมันเป็นการอะไรการคาดโทษไว้ล่ะถ้าเราทำไม่ดีล่ะเราเจอแน่ นะครับ นะ วะดันวะวะอีดันวะอัมรอนแล้วก็คือนั่นแหละมันคือคำสั่งว่าอะไรให้ทำแต่ความดีอย่าทำความชั่ววะซะจรอนแล้วก็เป็นการห้ามปรามเราไม่ให้ทำความชั่ว ดูนี่คืออะไรนี่คืออัลกุรอานของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่าประโยคสั้นๆที่บอกว่าอัลลอฮ์นั้นอินนัลลอฮ์บิมาตะมาลูนะบะซีรเนี่ยสั้นๆแค่นี้มันกินความไปถึงว่าอะไรใช้ให้ทำความดีห้ามไม่ให้ทำความชั่วสัญญาว่าจะตอบแทนแต่ทำความดีและเป็นการคาดโทษไว้สำหรับคนที่ทำความชั่วทำความเลวแม้ว่าจะไม่มีใครเห็นแต่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นทรงเห็นเสมอ นะครับ เสร็จแล้ว นะครับ วะซาลิกะ อันนะฮูอาละมุลกอม อันนะฮูบะซีรุนบิญะมีอามาลิฮิม นะแล้วก็บอกว่าอะไรบอกว่า พระองค์นั้นทรงบอกกับกลุ่มชนที่เป็นมุมินว่าอัลลอฮ์นั้นพระองค์นั้นทรงเห็นถึงการกระทำของพวกเขาทั้งหมด นะ ลายายิดดูนะฟีตอตีให้พวกเขานั้น พยายาม ขวนขวายขยันขันแข็งในการเนี่ยจะทำดีเพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับเวลาของเราในวันนี้หมดลงแล้วอินชาอัลลอฮ์ พบกันใหม่ในตอนต่อไปและเราจะมาอธิบายตรงนี้กันซ้ำอีกครั้งหนึ่งอีกเล็กน้อยนะครับเพื่อจะให้จบอายานี้อินชาอัลลอฮ์สำหรับวันนี้จากลากันด้วย ดุอาครับซุบฮานะกัลลอฮุมะวะบิฮัมดิกะอัชฮะดูอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์อันตะอัสตัฆฟิรุกะวะอะตูบุอิลัย
أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا.